ครับ ปิดฝา รินได้เลย
มีเกสรตัวผู้อยู่ค่ะส่วนตัวของฝักข้าวโพดนั้นนะคะจะมีรังไข่ด้านใน
เตรียมกาแฟนะครับหม้อหมกกระพอดก็ต้องใส่กาแฟลงในกรวยนะครับบดก็ให้ละเอียด นิดนึงช่วงตอนใส่ กาแฟไว้นิดนึงตอนสุดท้าย สวัสดีชาวโซเชียลหัวกลมชงกาแฟครับได้เวลากาแฟกันอีกแล้วครับหัวกลมกลับมาประจำการอยู่วังสุราเทพเมืองปทุมแล้วครับเมื่อวานเรากลับจาก บ่อฝ้ายนะครับมาถึงบ้านประมาณสัก 5-6 โมงเย็นนะครับ ก็ ปิดการท่องเที่ยว3 วัน 2 คืนนะครับกับที่บ่อฝ้ายไปแล้วก็เรากลับมาประจำการอยู่ที่ วังสุราเทพกันครับ สักพัก โอเคแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าเราจะไปไหนต่อนะครับแต่เช้านี้เรามา กาแฟกันดีกว่าครับผมจะ ใช้โมกาพอตในการชงกาแฟนะครับเช้านี้เราจะกิน ลาเต้ กันนะครับกาแฟที่ผมใช้เป็นของเคนยานะครับวันนี้ผมมีน้ำผึ้งด้วยเดี๋ยวเรามาเตรียมกาแฟกันก่อนนะครับ โอเคก็ใส่กาแฟลง ในกรวยนะครับแล้วก็ แฮมด้วย โอเคเดี๋ยวเราเตรียมกาแฟกันผมต้มน้ำเอิ๊กอักแล้วรอสักครู่ เตรียมกาแฟนะครับ หม้อหมกกระพอตก็ต้องใส่กาแฟลงในกรวยนะครับ บดก็ให้ละเอียด นิดนึง ช่วงตอนใส่กาแฟก็กด แทมไปด้วย โอเค เช้านี้เรามีน้ำผึ้งด้วยนะครับ น้ำผึ้งป่า2 ช้อนนะครับ โอเค เอิ๊กอาร์กเดือดนะครับก็เอาน้ำเอิ๊กอาร์กใส่ลงใน หม้อได้เลยครับโอเคอย่าให้เลยวาวนะครับหลังจากนั้นเราก็เอากาแฟใส่ ปิดหม้อได้เลยครับโอเคหลังจากเราปิดสนิทแล้วนะครับเราก็เอาขึ้นเตาได้เลย เปิดฝานิดนึงนะครับ รอกาแฟขึ้น แล้วก็อย่าให้เลยฐานนะครับไฟรอสักครู่ โอเค กาแฟมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักครู่โอ้ครีมม่ามาแล้วโอเค สวยงามครับ ปิดฝา ไปทานกาแฟได้ครับ โอเค ได้กาแฟมาแล้วนะครับหอมกรุ่นเลยครับ
ปกติแล้วนะคะดอกข้าวโพดที่เราเห็นอยู่บนยอดสุดนั้นเป็นส่วนที่มีเกสรตัวผู้อยู่ค่ะส่วนตัวของฝักข้าวโพดนั้นนะคะ
ลิ้นได้เล ย
จะมีรังไข่ด้านในค่ะแต่สำหรับข้าวโพดอ่อนนั้นจะต้องมาจาก
โอเค รินกาแฟเรียบร้อยนะครับคนนิดนึงเพื่อให้น้ำผึ้งละลาย
เกสรค่ะเพราะว่าเป็นข้าวโพดที่ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์
โอเคครับไปเตรียมนมกัน
มาเก็บข้าวโพดอ่อนตอนนี้พี่ๆคนงานเริ่มลงมาในแปลงแล้วนะคะ
โอเค ได้นมแล้วนะครับก็ใส่ฟองนมได้เลย
อันนี้ได้ไหมคะแม่
ไม่ได้เล็กไป
เหรอ
เล็กไปเราต้องใช้
เรียบร้อยครับกาแฟฟองนมยามเช้าทานกาแฟกันครับนะครับผมจะเหลือกาแฟไว้นิดนึงตอนสุดท้าย เพื่อหยอดให้สวยงามเรียบร้อยครับกาแฟฟองนมยามเช้า สีสันสวยงามโอเคครับหัวกลมชงกาแฟสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่เก๊กนะครับสวัสดีครับ